อุปกรณ์เช็คไฟในบ้านแบบง่ายๆ ราคาหลักร้อย สามารถตรวจง่ายๆด้วยตนเองด้วยเจ้าตัวนี้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นเครื่องตรวจไฟนะครับ ตรวจเจ้าตัวสวิตช์ไฟเนี่ยช็อกเก็ตเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเรานะครับผมว่าช่างที่เขาต่อไว้เนี่ยเขาต่อครบทุกอย่างหรือเปล่านะครับผมว่าต่อถูกหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อผมเข้าใจว่าเขาเรียกว่า socket tester โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาของเขาเนี่ยอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับผมยี่ห้อที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็คือยี่ห้อที่ชื่อว่า HABOTEST คือจริงๆเจ้าตัวเนี่ยมันมีอยู่หลายรุ่น แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์เนี่ยแตกต่างกัน โดยที่อยู่ในมือผมนะครับผมเป็นรุ่น HT107B ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีหน้าตาเป็นไงบ้าง แกะกล่องมานะครับผมมีคู่มืออยู่ 1 เล่ม ก็คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมไม่มีภาษาไทยนะ ก็เจ้าตัวพระเอกของเราครับ นี่ตัว test ตัวนี้จะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเล็กแค่นี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับผมก็คือเสียบปุ๊บมันแสดงค่าออกมาเนี่ยก็คือคุณรู้เลยว่าปลั๊กของคุณเนี่ยช่างเขาต่อไว้ถูกต้องหรือเปล่า ดูรายละเอียดด้านหน้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะมีตุ่มไฟนะครับผมอยู่ 3 ตุ่มนะครับ ซึ่ง 3 ตุ่มตัวนี้นะครับผมจะติดนะครับผมโดยการติดแต่ละดวงของเขานะครับ จะเป็นการบอกนะครับผมว่าปลั๊กไฟของเราเนี่ยต่ออะไรถูกหรือไม่ถูกตรงไหนนะครับผมเขาก็จะมีสถานะบอกตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นสมมุติถ้าติด 2 ดวงนะครับ 2 ดวงทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าอ่ะอันนี้เนี่ยการต่อเนี่ยถูกต้องนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเราไม่ได้ต้องการรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องการรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมแค่ต้องการ test ว่าเจ้าตัวปลั๊กที่บ้านผมเนี่ยต่อถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์หรือเปล่านะครับเขาก็ทำเจ้าตัวหน้าจอเนี่ยตรงนี้มาให้นะครับผมก็คือเจ้าตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ย เขาจะบอกนะครับผมจะบอกอยู่ประมาณ 3 ค่านะครับ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยรุ่นที่ผมมีเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นการเช็ค GFCI นะครับ คือถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็น RCD อีกทั้งนะครับผมเจ้าตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแสดงสีได้นะครับถ้าเกิดว่า ทุกอย่างมันต่อถูกต้องนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะขึ้นสีเขียวนะครับแล้วก็มีค่าต่างๆขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดว่าปลั๊กเนี่ยมันต่อไม่ถูกต้องนะครับผมก็คือจะขึ้นเป็นสีส้มครับ มันไม่เชิงออกแดงนะมันออกเป็นสีส้มๆมากกว่านะแล้วก็ไฟสถานะเนี่ยก็คือจะไม่ได้ติดเนี่ย สองดวงซ้ายนะครับ วิธีสังเกตเนี่ยก็ง่ายๆแค่นี้มายกตัวอย่างกันสักนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าจากรูปเนี่ยไฟของผมเนี่ยที่เสียบที่ปลั๊กไฟเนี่ยจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันติดที่2ดวงซ้ายนะครับ ก็คือมาอ่านเนี่ยเขาบอกว่าโอเค เป็นการต่อที่ถูกต้อง แล้วรุ่นของผมเนี่ยมันเป็นการวัดแบบ GFCI นะครับ ตัวเลขด้านซ้ายก็บอกว่าสามารถที่จะ test ได้อยู่ที่ 14 มิลลิแอมป์นะครับผมอ่ะอันนี้ แล้วก็กระแสไฟนะครับผมอยู่ที่ 34 โวลต์นะครับแล้วก็อัตราการรั่วไหลนะครับผม ก็คือ จาก N นะครับผมก็คือ neutral ไป E ก็คือ neutral ไป earth นะครับ neutral ไป ground เนี่ยอยู่ที่1โวลต์นะครับอันนี้เนี่ยแล้วก็ไฟเนี่ยหน้าจอขึ้นสีเขียวก็ถือว่าอันนี้เนี่ยต่อถูกต้องปกติทุกอย่างมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเสียบเข้ากับปลั๊กเนี่ยที่เป็นบ้านยุคก่อนนะครับผมก็คือเป็นบ้านที่ยังไม่มีสาย ground นะก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมันติดแค่ดวงซ้ายดวงเดียวนะครับเมื่อมาอ่านค่าเนี่ยก็คือหมายความว่ามันเนี่ยไม่มีสาย ground นะครับแล้วก็ไฟตรงนี้เนี่ยขึ้นเป็นสีส้มนะครับผมส่วนด้านซ้ายก็ขึ้นเป็น GFCI เนี่ยสามารถที่จะวัดได้ 14 มิลลิแอมนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าที่บ้านที่ไววัดเนี่ยติดเจ้าตัว Safety Cut หรือเปล่านะครับมันก็เลยอ่านค่าได้ประมาณนี้นะแล้วก็มีแรงดันเนี่ยอยู่ที่ 235 โวลต์นะครับส่วนสาย ground นะครับก็อย่างที่บอกเจ้าตัวบ้านนี้เนี่ยไม่มี ground นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะอ่านค่าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นไฟสีส้มนั่นเองครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรจะเสียบ ปลั๊กเนี่ยไม่ควรจะเสียบเนี่ย ค้างเอาไว้นะครับผมเกิน 5 นาทีนะครับสำหรับเจ้าตัว test ตัวนี้ครับก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ